สวัสดีค่ะ เอ่อ เดี๋ยวนุกจะพาน้องไปหาหมอตอนนี้เลยนะคะ นุกเลิกจากโรงเรียนกลับมาแล้วนะคะ เอ่อ ผอ.สั่งปิดแล้ว แล้วก็นุกก็กลับมาตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงกว่าๆเนี่ยแหละค่ะ บ่าย เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน ประมาณบ่ายสองนะคะ ประมาณบ่ายสอง ถ้าปล่อยไว้นานพรุ่งนี้อาจจะมันจะไม่ดีนะคะ เพราะว่าน้องอึบ่อยเหลือเกินนะคะ ก็ตัดสินใจจะพาเขาไปคลินิกใกล้บ้านก่อนนะคะ เพราะไป ในเมืองคงไม่ทันแล้วนะคะ วันนี้ ก็ เดี๋ยวไปหาหมอกันนะลูกนะ เดี๋ยวจะได้ดีขึ้นนะ ดูเหมียวเล็ก เหมียวเล็กก็ยังกลัวน้อง บางทีก็ขู่กันอยู่นะคะ ก็ ก็คงจะเป็นเนี่ย เอ๊ะ เหมียวเล็ก เหมียวเล็ก เป็นปกตินะคะ ที่เขายังไม่คุ้นชินกันนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องไปก่อนนะคะ
เราเอามาจากไหนครับเราเก็บมาข้างทาง
น้องเก็บเก็บน้องมาน้อง โดนหมาไล่ไปอยู่บนต้นมะม่วงแล้วก็เอาเขาลงมาแล้วก็ไม่รู้เขาจะไปไหนก็เลยเอาเลี้ยงเขาไว้ในบ้านเลย
เดี๋ยวผมฉีดยาลดอักเสบให้เพราะมันแดงก้นมันแดงมาก
ค่ะ
แล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อให้
ค่ะ
บางทีแบบโรคแมวครับไม่ไม่ได้ถ่ายพยาธิไม่ได้อะไร
ค่ะ
บางทีมันอาจจะถ่ายลำไส้มันไม่ค่อยไม่ค่อยดี เอายาให้ นี่ก็พี่อาจจะป้อนเกลือแร่เสริมก็ได้ครับเกลือแร่ของคนนั่นแหละช่วงนี้
อ๋อ ได้ค่ะ
ก็ป้อนว่ามันจะได้ปรับสมดุลลำไส้
อ๋อ ได้ค่ะ
จะได้ไม่เพลียด้วยครับ
ค่ะ
เพราะมันจะเป็นนานๆแล้วมันจะเพลียครับ
ค่ะ
คราวนี้มันอาจจะไม่กินข้าวนะถ้าเพลียเยอะ
อืม
ๆแล้วก็พอพอดีขึ้นพอหายดีก็ค่อยมาฉีดวัคซีนก็ได้ถ้าขาดเป็นก้อนดี
ค่ะ ค่ะ
ป้องกันโรค ฉีดยาลดอักเสบ
อุ้ย เจ็บไหมลูก <laughs> เก่งมากไม่ร้องเลย เออ
ยาฆ่าเชื้อนะ
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว จะได้หายนะ ปล่อยไปก็ตายอ่ะหมาหมารออยู่ใต้ต้นมะม่วงเต็มเลย
อากาศ อืม
เออเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
ก็เดี๋ยวผมให้ยาฆ่าเชื้อไปกินต่อเนาะ
ค่ะ
เป็นยายาน้ำนะครับ
ค่ะค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ดีแล้วนะคะ เนี่ยพอมาถึงก็กินอาหารกินเอากินเอานะคะ กินน้ำเยอะกินอาหารเยอะ ก็ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะคะ น้องไปหาหมอกลับมาแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ